โอ้ย พ่อปานเห็ดผึ้งเหลืองอันนั้นเนาะ อยู่นี่บ่คืออ้อสะเนาะ
จัก สวยกะเฒ่า โอ้ย ดอกนี่ โอ้ย เบิ่ง
โอ้ย มีแต่
สวยๆ ทั้งแม่น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลาะป่าคือเก่าพี่น้อง หาเห็ดเนาะ ช่วงนี้ก็ได้
มาเลาะหาเห็ด
มื้อนี้ย่างเลาะไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วมื้อนี้ จักสิเป็นเห็ดหยังล่ะพี่น้อง ที่แน่ก็มี อาจจะมีเห็ดระโงกแหล้วเนาะ เห็ดระโงกแน่ หาไปนี่แหละพี่น้อง
หาเห็ดระโงก หาเห็ดผึ้งเนาะ
หาเห็ดระโงก หาเห็ดผึ้งซะก่อน ให้มันหมานเนาะ ไปลุ้นนำกันนะครับพี่น้อง ไปครับ นี่
โอ้ ตัวผู้ก็ดอก
ที่เลือดตัวผู้นั่นเลย
นะ
โอ้โห
สมบูรณ์สวยงามมากเลย เหลือจากเมื่อวาน
เจอแล้ว โงกเหลืองงามๆ แกงว่ามันนี่ว่าเนาะ เห็ดถ่านน้อย แซ่บเลยเห็ดถ่านน้อยเนาะ
แซ่บ นึ่งแซ่บ
โอ้
เมื่อตอนปิดไว้ เดี๋ยวปิดไว้ดอกเดียว
โอ้ ได้กำไรตัวนี้ นี่ โอ้
แต่มันเป็นอะไร ขี้หนอน หนอนกินมันเลย
มันยังดำกว่าเลยได้ บางหน่วยนะ
นั่นแหละ มันคือมันอยู่ฝ่อนี่เนาะ
นี่
ว้า นี่
เออ
ป๊าด ที่ดอกอันนี้
โฉงยังเหลืออยู่
โอ้ งามก็ดู หาคู่มือก็ยังเหลือคู่มือเนาะ
มันขาม
ขาวขนาด
งามๆ เลย สองดอก โอ้ย
เห็นมองละดอก
เออ บ่ โอ้
เจ้าเห็นเขาเลย
เห็นค้อนสอง
เห็นค้อนสอง
เออ
เห็นสองค้อน
โอ้โห
โอ้
ดอกคู่มือในสุกก็ออก มองนี่ นี่ งามแต่
รอบนี้นะอาจจะออกไม่หลายแล้วล่ะเนาะ
เออ เบิ่งทรง
อันนี้ปกติมันจะเป็นหมู่ 10 ดอก จะได้แค่สองดอกก็แสดงว่า นี่ก็โอเคอยู่
นี่เนาะ เก็บมาเก็บไปเก็บไปเก็บมาจ้ะ เอา ต้มได้หลาย
ต้มได้หลาย ยังเหลือตั้งว่าค้อนนึงคนไหน
ฮึบ โอ้ อยู่กลางเดือนครับ โอ้ บ่ เห็ดผึ้งเขา
ขึ้นดอกไม้พวก
โอ้ มันใหญ่กัน
นี่ อย่างน้อยก็ไม่ได้เห็ดระโงก เขาก็ยังได้เห็ดผึ้งเขาอยู่นะเฮ้ย
อืม
ต้องทำงานแต่
ยังงามอยู่ทางลงนี่
เนาะ แสดงว่าสับก็เป็น ต้องท้อง ใช่เลย
นี่ นี่
โอ้
ทางนั้นก็
โอ้ แม่น สวยเลย
โอ้ นี่แต่สวยๆ นะ แม่น
โอ้โห
คู่นี้สวยป่ะ
มีลงมาสองมื้อแล้วอยู่นี่เนาะ
หลายดอกเลย แม่นเบิดอันนี้
โอ้ย ไกลมาเบิ่งทางนี้ โอ้ย พอปานเห็ดผึ้งเหลืองอันนั้นเนาะ ป๊าด ก็ย่างไกลมาดอกนี้
บ่
แม่น
มันจอละอันนั้นน่ะ ดอกใหญ่
เอ้ย เอ้ย ใหญ่ ขนาดเอ้ยใหญ่เลย ขาแน่นขนาดเลย
นี่เบิ่งตัวนี้
โอ้โห
งามครับ
เกือบเหยียบ อยู่คือๆ เดี๋ยวก็ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
อ๋อ
โอ้ย ไข่ก็งาม
เบิ่งทางนี้ ดอกน้อยมันก็ได้ โอ้ ได้สองชนิดพุ่นเลย งามแท้นี่
โอ้ โห เขียวแท้
สวยเนาะ
สวยนะ เอาดอกนี้ให้งาม
อือหือ
โอ้ย ยังงามอยู่เนาะ หลายมื้อผ่านมาแล้ว
แม่น นี่มันเริ่มสิออกแล้วบ่
โอ้ ดอกใหญ่ครับ
นี่เขาเจ้าเอาใบตองมาพิงไว้หรือเปล่า
แม่น
โอ้ย นึกว่าขาเพิ่นละยาว โอ้ ตุปุอยู่
โอ้ อลังการ
อลังการ
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งกิโลหนึ่ง
โอ้ โอ้ ลี้อยู่กลางดงแท้เนาะ สองดอกนี่ โอ้ย เผิ้งตองบ่
เห็ดเผิ้งตอง
ตองเอาทั้งตื้อ
ทั้งตื้อนี่
นั่น
โอ้ เห็ดเผิ้งตองเด้อนี่ ขาเพิ่นพ่อยๆ เด้นี่
โอ้ย พอแล้ว อยู่ในดงเลย
อยู่นี่บ่คืออ้อสนุก
จัก ออกเป็นบางหม่อง ไปเบิ่งพุ้นแล้วจ้ะ ได้บ่ มาได้บ่ เลิกเด้
นั่นล่ะ ก็เลยพยายามงัดให้มันได้
สมพรบ่เห็นดอก ไข่มันอยู่ลึก
ที่มันมีด <laughs> ดังตักหนึ่ง
โอ้ ว่าสิบ่ได้ นี่แล้วเนาะ
ดอกจะรูลงพุ่นว่า มาเบิ่งทางนี้มันก็เป็นแนวนี้ซะ
แซ่บ นี่คืออยู่ผู้เดียวเลยล่ะ โอ้ สองดอกอยู่ นี่ นี่พี่ดอกนี่ ดอกนี้น้อย เอาไว้ก่อน เห็นไปเลย
เพิ่งไฟใหญ่
ฮะ
เพิ่งไฟใหญ่
บ่
เป็นหมู่เลย
โอ้
นี่ เป็นหมู่ มาจุ่มเลย
เอา อันนี้ก่อน พี่ เอาได้นะ
เอา
ให้เพิ่งตุปุเข้าไป
อีกแล้วเด้อ บ่าวผู้ไทยแต่แก่นนี่เขาเก็บน้ำดอกไปไง
นี่ โอ้ ดอกนี่ นี่บ่ โอ้ จุ่มนั่นคักเลย ท่านให้เบิ่ง
ท่านให้เบิ่ง โอ้ ได้ทั้งสอง อือหือ
แดงน้อยเลย นี่
โอ้อันนี้เปื่อย
หักกันแล้ว
จุ่ม
มาเบิ่งจุ่มนี้บัดนี้ มาเบิ่งจุ่มนี้ สวยกันแล้ว เปื่อยตัวนี้ โอ้เพิ่นเห็นเห็ดระโงกงานนี่
บ่
เออ
เอาไม่เคยเห็นมันเป็นอยู่นี่จากเธอได้เห็ดเพิงอันนี้นะ ระว่า มาหาเห็ดจากปีก็ไม่เห็น ได้สีสันขึ้นมาอีกละ
เออได้หลายยี่ห้อกันแล้วนะครับ
มื้อนี้นะ
ดูนะ เอาไว้ ขึ้นไปเบิ่งเห็ดเผิงนั่นก่อนเด้อ
เข้ากระไปนำอยู่
ดีได้ ปลามันอยู่นี่เนาะ
ก็เป็นดอกเดียว ฟังเสียงปาดขา เนาะ
โอ้โหใหญ่แล้ว
เอาเห็นไว้บ่อยู่นี่บ่
เออ
โอ้ยไม่ได้เห็นไว้
แดงคักอีหลี
เนาะ
ดอกมันงามกว่าทั้งโคกนะ โอ้ได้หลายสีหลายยี่ห้อครับอันนี้นะ สอง ตัวนี้หนึ่งเป็นสองเป็นสาม โอ้ เพิ่นไปลักลี่อยู่พี่เนาะ
ดอกน้อยแล้วรอบนี้เหรอ
โอ้
นี่
สวยแต่ นี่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 
ดูขึ้นหลังอีกตอนนี้มันเห็นอยู่ข้างหลังอีก
ดอกนี่
ว้ายมาหอดบ่ อ๋อยังอีกดอกนึงเลย
ใช่
ดอกน้อย
โอ้ โอ้ขามันน่ะ นี่
โอ้โห
หาเอาไว้แต่สิหลายเนาะแต่หักเอาไว้บ่ได้
แดงสลานอยู่เลยหาไว้ก็ดี
โอ้ยเขามาเอาก่อน
รวมมาหอดแล้วไม่แดงไม่ยังพอเลยบ่
ยัง โอ้ยเบิ่ง
เศร้าเอาไว้แหละ
อ๋อบ่ต้องได้เอาแล้วซำนี้
เอาดอกนั้น
อืม
ยังเหลียวหาอยู่
เออ
หาเรื่องมันได้อีก โอ้ยนี่
โอ้โห
แดงมันมาเลย
ขึ้นเป็นปลาอยู่ได้ ปลาเห็ดอันหนึ่งปลาเห็ดอันหนึ่งปลาเห็ดอันหนึ่งเนาะ
เมื่อเท่านี้ละป่าเห็ดอันนี้ก็ดีแล้วกะอยู่โซนทางพุ้นเนาะโซนที่แรกพุ่นที่เฮามานั่น
แม่น อู้ใหญ่ขนาดเบิ่ง
ง่ายไวขนาดคันเพิ่นเป็นพุ่นเนาะ
สงสัยพันธุ์ใหญ่ตัวนี้
พันใหญ่พันลงมาแต่ถึงๆ โอ้พุ่นน่ะ ขี้ตมทั้งหมดบัดนี้
อยู่นี่ดอกหนึ่ง เห็นมองละดอกทางนี้ ลงมาเราหาเห็ดไข่กับเห็ดระโงกแล้วบัดนี้พี่น้อง ลงมาจากป่าอัน เห็ดผึ้งแดงแล้ว เห็ดผึ้งนกยูงเนาะ ก็เลาะไปเรื่อย เห็ดไข่ สวย โอ้ ใหญ่งามแท้เนาะ
เขาฮ้องว่าดอกอะไรดอกกลมโดม
กลมโดมแล้วก็สมบูรณ์ครับ โอ้ยดอกนึง
งามขนาดเลย
นี่มาโนนนี่ก็ยังน้อยอยู่ เป็นสามดอก
สามบ่
นี่ดิดอกนึง
โอ้
นี่
พี่ ดอก
โอ้ขามันใหญ่ใหญ่ เอ้าจะมีดอกนึง
ทำไม
เสียงอะไร
ไม้มันหลุด เอาเมื่อนั้นเราคือไม่เห็นอยู่นี่เนาะ
โอ้ ไม่เห็น โอ้ยเป็นดอกเดียวเนาะ
เธอไม่หูจักกันขนาดนี้
โชคโลกอยู่บ่
คืออะไร
เออ สูงยาวพอดีพี่น้อง
อ๋อ พูดนะ สุดกระยางพอดี
พอแล้ว
มองเก่า
มองเก่า มองเก่ามองเดิม
มองเก่ามองเดิม
แต่คนละมือ
ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียว เนาะ
นี่กลัวๆก็ออกอีกเพราะว่าฝนมันตกเรื่อยๆก็ออกเรื่อยจัง
ถ้าแบบว่า ถ้านับตามอันนั้นกะ เว้นกันจากมือเข้ามาเอาเข้ามาได้วันจันทร์ก่อนอังคารพุธก่อน เออ วันอังคารนี้เขาก็ได้อีแหละมันมีหอดอาทิตย์เลย เหรอวะ ย่างมา เมื่อยแล้ว เมื่อยเลาะแล้ว
ย่างออกจากป่า ย่างมันไปหารถเนาะ ไปเร็ว
ย่างไปทางนี้ มันไปนี่บ่
ไป เอา ไป ย่างออกก่อนพี่น้อง ให้มันเห็นอีก เบิ่ง ให้การอยู่
ในการ อู้ เขาคงพัดเบิ่งคือเป็นตาอันนี้ผัดแข็ง
เบิ่งเขา ท้องมันพี่น้อง ท้องยังปอดอยู่ ดอกหนุ่มจ้ะ โอ้ ยังหนุ่มคักๆ
เดี๋ยวๆ นี่
กายบ่
เหยียบแล้วบ่ละตีน
เข้าแล้วบ่สองดอกนะ ฮะ โอ้ นี่ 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 โอ้ ดอกมันน่ะ คักขนาด
โอ้ ขามันคือจังอันนี้ดีแท้วะ พุทธฟังเสียง
เบิ่งพี่น้อง โอ้ เก็บไปเก็บมา เพิ่นสิบ่ได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง
ว่าละมีได้
เต็มตาเลยมัน 4 โลพุ้นเด้เนาะ
มื้อนั้นน่ะเต็มตา เทิงเห็ดระโงกแล้วก็เห็ดเผิ้งขาวน่ะ 6 กิโล ตานี่นะคะ 6 กิโล
บ่แน่ ตีไว้
ตัวนี้มันเบา ประมาณ ตีไว้ 4 โล 3-4 โล
กินเรื่อยๆ ดิ
ไหน นี่ โอ้ คันฝนไม่ตกนี่ได้การเลย
เอ้า บ่ได้แล้ว
มาฮอดเฮือนแล้ว เมื่อยแหละ
เออ มาเบิ่งผลงานเลย นี่เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งอันนี้ก็ได้หน่อยหนึ่งเบิ่ง
เห็นบ่
เห็ดผึ้งเขาเฒ่า เขาสิออกไปทางเฒ่านะ เห็ดระโงกได้ส่ำนี้พี่น้อง ได้มีหลายเบิ่ง อันนี้เห็ดผึ้งกลมดงเนาะ กับตุ่ม อันนี้เห็ดไข่ พอได้ป่น
พอได้ป่น
พอได้แกงนำเขา
ย่างไกลก็ได้หลากหลาย
ย่างไกล ไปแล้วหม่องแล้วบ่อนเนาะ
แม่น
พอได้กินพี่น้องเอ้ย เอ้า ยังพ้อกันคลิปหน้า
มื้ออื่นก็สู้ต่อ
มื้ออื่นก็สู้ต่อคือเก่า เห็ดออกก็ไปตลอดพี่น้อง
ช่วงที่ว่าเห็ดออกนี่เราต้องฟ้าวๆ ไปเก็บว่า ไป
ทำนี่แหละ ไป กินข้าวพักผ่อนก่อน
ไป พักผ่อนก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ